งั้นงั้น
น้องทำอะไรครับ
ฮะ
น้องทำอะไรครับ
เป็นมันรถทิชชู่เหรอ
การขี่รถครับด้วยกับทิชชู่
อ่ากำลังขี่รถ ขี่รถทิชชู่เหรอ
อยู่กับกระกรอบกระดาษแล้วก็ทำครับ
<laughs>
มีส้มเอาไว้ใส่ขาด้วยนะครับ เว้ยรถตะบักครับ
แล้วทำไมต้องขับรถมืดๆด้วยครับ
เพราะว่าตอนนี้ยังมืดอยู่ครับใกล้จะแตก
อ๋อขับรถที่มืดกลับบ้านเหรอ
ตีเตะฟาด ออกจากรถ แต่
อันนี้นะครับผล
ล็อกรถ
ผลงานนะครับ นี่ผลงาน
ของงานผมเองครับ
ผลงานผล
สวยมากเลยครับ
พูดพูดเลยครับ อธิบายเลยครับ พูดเลยครับ
รถต่างนะครับ
พูดเลยครับทำอะไรบ้างครับ
ผม ของแรกแรกของเล่นผมเอาของเล่นมาเรียงเป็นวงกลมผมเอาต่อสู้กันตอนตายหมดเลย
อืม
เฮ้ เดี๋ยวผมตัดตัดตัดรถแล้วนะ ติดติด
เป็นผมหรือว่าน้องครับ
ฮะ
พูดพูดตัวเองเป็นผมหรือว่าเป็นน้องครับ
น้องนี่ น้องก็จะจับอะไรสักอย่าง เออ งั้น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  ขี่รถขี่รถ เติมน้ำมันน้ำมันหมด
ขับถึงหรือยังครับ
ไปปั๊มก่อนครับไป ไปเติมน้ำมัน
ไปเติมน้ำมัน เป็นรถไฟฟ้าหรือว่าเติมน้ำมันเหรอ ชาร์จไฟไหม ชาร์จไฟแล้วแล้วก็ อ้าวอ้าวรถคว่ำเหรอเออ
คว่ำเลย
ขาดเลยบ๊ายบายเลยงั้น
บ๊ายบาย